อันนี้จะเป็น
ตัวนี้เป็นตัวผัก
พืชจิ๋วนะฮะซุปเปอร์ฟู้ด
ทั้งต้น ลองชิมได้นะคะ
ทาน วิตามินเยอะ ขออนุญาตนะครับ อันนี้คืออะไรครับ
ลองชิมจะได้รู้ว่ามันเป็นยัง
ตัวนี้คือผักผำค่ะ ถ้าบ้านเราเรียกว่าผักผำ
ผำ
ไข่ผำไข่น้ำผำแต่ถ้าภาษาวิทยาศาสตร์จะเรียกว่า Wolffia แต่ถ้าทางอเมริกาก็จะไฮโซหน่อยเขาก็จะเรียกว่า
อืม
green caviar ใช
อ๋อ่
ใช่ตัวนี้จะมีวิตามินเยอะค่ะ
อืม
เด่นๆเลยจะเป็นวิตามิน B12 วิตามิน A ใช่พอ
อ่า
ค่ะ
อันนี้จากไหนครับเนี่ย จากฟาร์มไหนครับ
ฟาร์มเราจะอยู่นครปฐมค่ะ อยู่อำเภอกำแพงแสนค่ะ
เดี๋ยวเราจะลองชิมนะฮะไข่ผำก็คือตัวนี้เลยใช่ไหม
ได้เลย ใช่ใช่
มันมีหลายชื่อที่บอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมเขาเรียกกัน
ใช่ใช่ค่ะเรียกหลายอย่างเรียกหลายแบบ
มัน มันจะมีความเหมือนเขาเรียกว่า
อันนี้กล่องเท่าไหร่ครับอย่างนี้
กรึบกรึบนะฮะ
สี่ร้อยกรัมค่ะเหลือ
กรึบกรึบเหมือนเหมือนกับอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
ร้อยเก้าเก้าจ้ะ
อร่อยนะครับ
อร่อยใช่ไหม
มันจะมีความแบบเม็ดเม็ดเม็ด
อ๋อ
เหมือนเหมือนกับอะไรเขาเรียกถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับอะไรเวลาเราเคี้ยวเนี่ย
ลูกค้าบางท่านก็จะบอกว่าเหมือนสาหร่ายพวงองุ่นบ้าง
อ๋อเออใช่คล้ายๆกัน
ใช
แต่มัน่จะเล็กอะนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยคือด้วยความที่เขามีวิตามินเยอะเนาะเด่นๆเลยอ่ะถ้าทานต่อเนื่องกันนะคะจะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายใช่ค่ะอ่าแล้วก็ช่วยในเรื่องของด้วยความที่เขามี B12 เนาะอ่าเลือดเอยมือเท้าชาเอยดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้างานวิจัยระดับโลกอะค่ะ Harvard อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าจะช่วยในเรื่องของอ่าทานต่อเนื่องกัน6เดือนขึ้นไปจะช่วยในเรื่องของ
อืม
อ่าลดการเป็นอัลไซเมอร์ค่ะแล้วก็น้ำตาลในเลือดไขมันพอกตับประมาณนี้ค่ะ
ผลิตภัณฑ์มีแบบไหนมาครับ
ตอนเนี้ยเราเราเหลือเราเหลือตอนเนี้ยเราเหลือแบบสดค่ะแล้วก็เป็นแบบผง
อ๋อ มีแบบสดนะ
ใช่อันนี้แบบผงสด
แบบผงใช่ไหม
อันนี้เป็นโปรตีนค่ะ
โปรตีนคือ
โปรตีนโปรตีนพืช
ผสมแล้ว
คือเราเอาตัวผงผำมาไปอบแล้วก็ใส่ลงไปในนี้ในเนี้ยโปรตีนที่จะได้ก็คือมาจากถั่วเหลืองถั่วลันเตาแล้วก็ผงผำค่ะ
อ๋อ
ใช่
ผสมกัน
แล้วจริงๆแล้วเรามี product อีกอีกสามตัวค่ะก็คือ
ตัว
ตัวตัวขวาสุดอะค่ะจะเป็นตัวอ่าไอศครีม freeze dry ก็คือเราเอาผักสดอะผสมลงไปในตัวไอติมแล้วก็ไปใส่ในเครื่อง freeze dry เพื่อที่จะดึงเอาน้ำออกให้เขาอยู่ในรูปของ snack ที่เราพกพาไปทานได้ส่วนตัวเนี้ยจะเป็นผงผำร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือเอาผำสดไปอบแล้วก็บดค่ะจะได้เป็นผงผำออกมาตัวนี้จะเป็นอ่า crispy rice snack ก็คือขนมข้าวอบกรอบอะค่ะจะทำออกมาเป็นขนม ตัวเนี้ยเราจะใช้แบบผงคลุกเข้าไปใส่ลงไปในตัว ingredient ที่เป็นข้าวเลยแล้วก็คลุกเป็นผงอีกทีข้างนอกเนี่ยค่ะ
ตัวนู้นนะครับ
ตัวนู้นคือโปรตีนค่ะ
อ๋อโปรตีนเมื่อกี้ให้ดูเมื่อกี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
โอเคครับก็ แล้วจะซื้อได้ที่ไหนบ้างครับเนี่ย
ตอนนี้เรามีจำหน่ายที่ Tops กับ Gourmet บางสาขาค่ะ แล้วก็หลักๆเลยก็คือออนไลน์ค่ะ สามารถ add ไลน์เข้ามาได้ หรือว่า Facebook ก็ได้ค่ะแอดโฟวูเปียค่ะ เจอ ใช่ค่ะ
ตามนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ตามนี้เลยโฟหรือว่าถ้าถ้าไม่เจอก็นี่ก็ได้ค่ะ
โอเค
แอดโฟวูเปียได้เลย
โอเค ขอบคุณมากครับ
Shopee ก็มีนะคะ
อ่า Shopee ก็มีเหมือนกันใช่ไหม่
ใช เพิ่งมี Shopee เองค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ